หากคุณกำลังได้ยินเสียงใครเคาะประตูแบบนี้ ไม่ต้องแปลกใจหรอกครับ เพราะคุณกำลังเข้าสู่รายการ ก๊อก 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 คุณริต้าเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกัน วันนี้ให้ชื่อ
อือฮึ
เรื่องมาว่าเพื่อนที่รัก เรื่องนี้เป็นประสบการณ์ของคุณริต้าเองเลยหรือว่าได้ยินได้ฟังมาฮะ
ค่ะ เป็นประสบการณ์ตรงค่ะ
ประสบการณ์ตรงผ่านมาแล้วกี่ปีฮะพอจำได้ไหมฮะ
ใช่ ถ้ารวมๆแล้วก็ประมาณ3 ปี ได้
3 ปีนะ
ก็ไปเมืองไทยครั้งที่แล้ว
หมายถึงว่า
ค่ะ
เรื่องนี้เกิดที่เมืองไทย
ใช่
โอเคงั้น ย้อนกลับไปเมื่อ3 ปีที่แล้วเป็นยังไงฮะเพื่อนที่รักเชิญเลยฮะ
ค่ะก็สวัสดีพี่เป้แล้วก็ทีมงานแอดมินทุกท่านแล้วก็เพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะคะในช่องแชท
ครับ
แล้วก็ถ้ายังไงก็ ขออภัยนะคะถ้าเกิดมีการสะดุด
อืม
<laughs> เนื้อเรื่องในบางตอนนะคะเพราะว่าเหมือนสะเทือนใจบ้างแต่ก็จะพยายามให้ดีที่สุดนะคะ
ครับไม่เป็นไรฮะ เออ ค่อยๆเล่านะ
ก็ โอเคค่ะ
อืมครับ
ก็เรื่องเนี้ยค่ะเป็นเรื่องประมาณ3 ปีที่แล้วที่ริตาเคยถ่ายทอดไปนะคะว่าได้กลับไปเมืองไทยแล้วก็ ไปเที่ยวนู่นนี่นั่นแล้วก็คือได้เหมือนประสบการณ์ที่ว่าตัวเองเนี่ย ได้เจอเหตุการณ์ต่างๆที่ก็ค่อนข้างน่ากลัวก็เลยเหมือนไม่อยากจะไปพักโรงแรม
อืม ครับ
เพราะว่าเหมือนฝันประหลาดแล้วก็เหมือนเป็นเหตุการณ์จริงๆขึ้นมาเนี่ยค่ะ
อืม
ก็ คิดตั้งใจว่าเดี๋ยวกลับไปที่บ้านไปหาครอบครัวดีกว่าอะไรเงี้ยนะคะก็
ครับ
ได้นัดแนะกับเพื่อนๆในกลุ่ม ซึ่ง กลุ่มของริตาเองนะมันจะเป็นพวก LGBT ทั้งหมดอะนะคะคือ เหมือน เขาเรียกอะไรค่ะจะเสียงค่อนข้างดังอย่างที่คุณเอกก็เคยเล่าเอาไว้ เรื่องที่แล้วอะนะคะ
อืม ครับ
เราก็เลยเหมือนหา location ที่แบบ ค่อนข้างที่จะเหมือน private นิดนึงจะไม่ได้แบบว่า เหมือน มี เขาเรียกอะไรค่ะชุมชนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคนพลุกพล่าน
อืม
เราก็จะเลือกสถานที่ที่แบบว่าห่างออกไป
ครับ
ซึ่งเราไปได้สถานที่หนึ่งซึ่งเป็นเหมือนคอนโดอะค่ะพี่เป้ประมาณตึก
อืมอืม
20 26 27ชั้นนะคะ
โอ้ยสูงอืม
ประมาณนั้นอือฮึ
ครับ
แต่ว่าเป็นตึกนั้นเนี่ยจะเราเองเราก็รู้สึกว่าเหมือน พอเข้าไปแล้วมันไม่ได้เป็นดั่งที่เราแบบ จินตนาการเอาไว้กับเพื่อนๆอะนะคะ ซึ่งเราอะ กะว่าเราจะอยู่กัน1คืน แล้วก็คือนัดแนะกับเพื่อนๆทั้งหมดอะนะคะที่เรามี ยังพอติดต่อกันได้อย่างเงี้ยค่ะ
อืมครับ
ทางMessenger เอยอะไรเอยเนี่ยเรามีเบอร์โทรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็นัดแนะทาง message ส่งข้อความไปหา แล้วก็นัดแนะกันนะคะว่า เออเราอยากเจอนะมาหากันหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะพี่เป้
อืม ครับ
แล้วเราก็เหมือนเออมาที่ตรงนี้คือเราก็ ปักจุดไว้อะค่ะว่าเออสถานที่มันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็เหมือน เราก็แจ้งว่าถ้าใครอยากดื่มอะไรหรืออะไรคือให้ออเดอร์เรามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือหมายถึงว่าเราก็จะจัดสรรหาให้ตาม
อืม
ปกติวิสัยของเราอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
คือเราก็จะเป็นคนจัดแจงส่วนเขาก็มาเฮฮากันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ เรามาถึงก็มาหารๆกันอย่างเงี้ยค่ะพี่เป้
ครับ
แล้วก็มาถึงวันจริง ตัวเราเองเราก็เหมือนว่า เออทุกอย่างก็จัดแจงครบเพราะว่าเราอะ รู้จักกับร้านส่ง เราก็เหมือนว่าเออได้ราคาโอเคแล้วก็ขนกันไปไว้ที่ห้อง แล้วก็ เพื่อนๆเนี่ยก็ทยอยกันมานะคะ
อืม
ตามเวลา เราก็นัดกันไว้ประมาณ 4-5 โมงเนี่ย6 โมงเย็นแล้วแต่ใครสะดวกอย่างเงี้ยค่ะ ในวันศุกร์ วันอาทิตย์หนึ่งที่เราว่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เราก็บอกว่าเออเลิกงานกันมาก็มาจอยกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทุกคนน่ะตอบมาบางคนก็ไม่มาอย่างเงี้ยคือเขาก็มีเหมือนครอบครัวนะคะซึ่งเขาก็ไม่ได้สามารถมาได้กันทุกคน
อืม
ก็มาได้ประมาณ7คนนะคะ แล้วทีเนี้ยเราก็เหมือนว่าเออมันคือยังมีคนที่สนใจที่จะมากับเรา
อืม
แต่ปกติเนี่ยคือวันก่อนล่วงหน้าที่เราจะเหมือน มาพบเจอกันเนี่ย เราได้คุยกับเพื่อนคนหนึ่งซึ่งเป็นเพื่อนที่ค่อนข้างสนิท
ครับ
แล้วทีเนี้ยเพื่อนคนเนี้ยเขาจะเหมือนเป็น เหมือนลักษณะของ เขาเรียกอะไรอะคะ เป็นเหมือนอยากอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
อะฮะแล้วทีนี้ก็เหมือนเป็น เขาเรียกนอยกับโลกค่อนข้างบ่อยอะไรอย่างเงี้ยคือถ้ามีอะไรมากระทบกระเทือนเขาก็จะแบบเป็นคนอ่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นคนอ่อนไหวง่ายอืม
ใช่ๆแล้วทีเนี้ยเราก็คิดว่าเอออยากให้เขามาสนุก
ครับ
เออมาสิอะไรอย่างเงี้ยก็ชวนเขามาด้วยแต่เหมือนว่า2วันก่อนล่วงหน้าเราไม่ได้เหมือนรับข้อความจากเขาอะค่ะ แต่ว่า จนวันก่อนหน้าเนี้ยค่ะคือเขา confirm มาว่าเขาจะมา
อืม
เราก็เลยเหมือนเอยโล่งใจที่เขาจะมาเพราะว่าคืออย่างที่บอกอะค่ะเขาเหมือนเป็นโรค ที่คนส่วนใหญ่เป็นเนาะก็ไม่อยากจะ
อืม
<chuckles> เรียกตรงนั้นมาก เขาเนี่ย จะเหมือนว่าไม่ค่อยอยากจะไปไหนมาไหนคบค้าสมาคมแต่นี่คือเป็นเพื่อนแบบ เก่าเก็บอะค่ะ
ครับ
ก็จะเหมือนว่า รู้จักกันสนิทกันในระดับหนึ่ง ก็คิดว่าเขาคงมาได้
อืม
เขาก็ตัดสินใจมา ซึ่งตัวเราเองอะเราคิดว่า สถานที่ตรงเนี้ยก็คือสามารถ สังสรรค์เฮฮาได้เสียงดังได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันเป็นชั้นที่16
ครับ
เสียงทางพี่เป้ <chuckles> สะดุด
อืมอืม
หรืออะไรเอ่ย
ครับครับ
เออแล้วทีนี้คือ ทาง เพื่อนคนเนี้ย เราก็พยายามส่งข้อความว่าเออจะมากี่โมงเพื่อนมากันหมดแล้วนะทำไมเธอยังไม่มาอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือน
อืมอืม
ตามจิกอะค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เพื่อนคนเนี้ยจนสุดท้ายจน1 ทุ่มเกือบ2 ทุ่ม เขาก็ปรากฏตัวแล้วก็ส่งข้อความมา
อา
ซึ่ง ทางเข้าก่อนที่จะไปเข้าตึกเนี้ยค่ะ จะเป็นเหมือน เขาเรียกอะไรคะป้อมยามเนาะแล้วก็มีเหมือนไม้กั้น
อืม
สภาพ พี่ลองนึกดูนะคะแล้วก็เหมือนแบบ เป็นป้อมเล็กๆแล้วก็เหมือนยามอยู่คนเดียวอะค่ะลุงแก่ๆหนึ่งคนแล้วก็เปิดซ้ายขวาอย่างเงี้ยค่ะถ้ามีรถมาเขาก็เปิดให้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ อืม อืม อาครับ
ซึ่งพอเราเข้าไปเนี่ย ลักษณะตั้งแต่บ่ายที่เราเข้าไปเนี่ยมีรถอยู่จอดอยู่ประมาณ2 คัน3 คันได้
อืม
ซึ่งเราเองเราคิดว่าโอ้ตึกนี้ก็มีคนอยู่มันก็ไม่ได้น่ากลัวแต่ตึกเนี้ยจะบอกไว้ก่อนว่าเป็นตึกที่ค่อนข้างเก่า
ครับ
อ่าฮะแล้วเราเองอ่ะ เราก็รอเพื่อนสังสรรค์ไปก็เพื่อนๆทุกคนนี้ก็เริ่มกลุ่มๆแล้วค่ะเพราะว่า ก็ตั้งแต่4 โมงเข้ามากัน4
อืม
โมงไล่5-6 โมงก็ได้เรื่องอะค่ะก็
ครับ
เริ่มจะมีเสียงดังกันแล้ว เราก็เหมือนแบบ เออเออเดี๋ยวไปรับเพื่อนก่อนเพราะว่าเพื่อนคนเนี้ยที่มาสุดท้ายเนี่ยค่ะ
อืม
เขาอยากให้เราไปรับเขาข้างล่าง
ครับ
ซึ่งก็แปลกวันนั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรอะค่ะ แต่เขาก็บอกว่าเออมารับเขาหน่อยเขาอยู่ข้างหน้าป้อมแล้วนะ เราก็เลยเหมือนอ่ะเดี๋ยวเราลงไปแล้วก็ไปรับเขาด้านล่าง
อืม
แล้วทีเนี้ยก็คือ เพื่อนคนเนี้ยก็คือเดินมากับเรา แต่ทีเนี้ยว่าลุงยามเขามองเราแปลกๆเราก็ไม่รู้เหมือนกันอะฮะแต่ทีนี้ว่าเขาก็ยิ้มๆให้อะค่ะแล้วก็เปิดไม้กั้น
อืม ครับ
เพราะว่ามันไม่มีทางเดินเข้าอะนะคะต้องเปิดไม้กั้นอย่างเดียว
อืม
ซึ่งเราก็เดินไป เราก็เหมือนแบบคุยไปด้วยอะค่ะ
ครับ
ประมาณนั้นเพราะว่าเราก็ไม่ได้เจอเขาบ่อย
อืม
แล้วนี้ก็ถามนู่นถามนี่ไปเรื่อยๆแต่ว่าทางเขาเนี่ยเขาจะเหมือน ถามคำตอบคำอะค่ะพี่เป้
ครับ
เราก็เหมือนว่า เขามีอะไรในใจหรือเปล่าเขามีปัญหาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
เราก็พยายามชวนคุยชวนสนุกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้คือเขาเองเขาก็เหมือนว่า ทำเหมือนว่าจะยิ้มยิ้มเล็กๆแต่ก็คือแบบไม่ได้แบบคือเขาก็มีเหมือนมีความสุขที่เจอเราอะค่ะแต่ว่าคือตัวเขาเองเขาไม่ได้มีความสุข
อืม ฝืนยิ้ม อืมครับ ครับ
พี่เป้ละ จำลักษณะไว้นะคะว่าเป็นเพื่อนที่แบบว่าตัวเล็กๆหน่อยเล็กกว่าริตา
อืม อืมอืม ครับ
แต่ก็เป็นคนที่เมื่อก่อนนี้คือแบบสวนเสเฮฮาอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าตอนนี้คือเขาดูเปลี่ยนไปเราก็เหมือนแบบ
อา ครับ
เออ ไม่เป็นไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วทีนี้พอเราไปถึงห้อง เพื่อนๆก็แบบ เออหวัดดีอะไรเงี้ยก็คือเพื่อนเพื่อนที่สนิท มากๆกันก็เออเป็นไง หายไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็จะทักทายกัน แต่คือแปลกตรงที่ว่าเพื่อนคนเนี้ยพอมาถึงเขาไม่ดื่มอะไรนะคะ
อืม
จนเพื่อนชงเหล้าให้แก้วหนึ่งเออแล้วทีนี้อุ๊ยขอโทษนะคะ <chuckles> ที่พูดออกไป
ไม่เป็นไรครับ
คือก็ชงแอลกอฮอล์ให้อะค่ะแล้วก็ส่งให้เขาวางไว้
ครับ
รอจนแบบ ทำไมไม่ดื่มสักทีก็เห็นเขายกดื่มไปครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เพื่อนๆก็ไม่ได้แบบไป เขาเรียกอะไรคะจี้
อืม
คุยอะไรมากเพราะว่าก็เห็นเขาเหมือนสลดมาคือแบบไม่ได้แบบร่าเริงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อืม
เพื่อนๆก็ เฮฮาปาร์ตี้กันไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เอ้ยนานๆมาเจอกันทีอะไรอย่างเงี้ยเราก็คุยกันเสียงดังเต้นเปิดเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ก็สนุกกันไปช่วงประมาณ 3-4 ชั่วโมงผ่านไปเพื่อนทุกคนก็จะเริ่มเหนื่อยละเราก็เออ ในช่วงช่วงหนึ่งเรา คือจะบอกว่าก่อนว่าริตาเนี่ยเป็นคนไม่ดื่ม
อืม
แต่ก็คือ entertain ทุกคนได้
ครับครับอืม
แต่ก็ไม่ดื่มเลยแต่ก็ถ้ามีก็มีจิบจิบแต่ก็คือแบบ ไม่เคยเมาไม่เคยอะไรอะนะคะ
อืมครับ
อ่าฮะแล้วทีเนี้ยเราก็เหมือนเห็นเพื่อนคนเนี้ยแบบเขาก็ไม่สู้ดีเท่าไหร่เราก็เลยเหมือน เออแกมีอะไรหรือเปล่ามีอะไรอยากคุยกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วทีนี้เราก็เหมือนคุยกับเขาได้สักพักหนึ่งเขาเลยชวนเราอะค่ะ
ครับ
ขึ้นไปบนดาดฟ้า
เออ
อะฮะเราก็เลยเหมือนแบบเออไปรับลมก็ได้อะไรเงี้ยไปคุยเหมือนปรับทุกข์กันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็คุยกับเขา แล้วทีเนี้ยก็ เดินไปขึ้นลิฟต์ขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นปกติซึ่งลิฟต์ มันไม่ได้เหมือนเดี๋ยวนี้นะคะคือมันต้องสแกนบัตรหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะคือนี่กดแล้วขึ้นได้เลย
เออ ครับ
ไม่ได้มีอะไร
เออ
แบบว่า มี เขาเรียกอะไรคะการสแตมป์
อืมอืม
ที่ว่าจะต้องมีแบบ คนที่อยู่ชั้นสูงๆถึงจะขึ้นไป rooftop ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับครับ
นี่ก็คือเราสามารถขึ้นไปได้เลย ก็ไปกัน พอเปิดประตูออกไปอย่างเงี้ยค่ะก็เราก็รับ เหมือนรับลม ซึ่งมาประทะหน้าเราอะไรเงี้ย
อืม
แต่เพื่อนคนเนี้ยก็ยังคงก้มหน้าอยู่
ครับ
เหมือนเขาแบบ อมทุกข์มากๆอะค่ะเราก็แบบ
เออ
เฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าพูดกับเราได้นะอะไรเงี้ยคือแบบพยายามให้สนุก
อืมแปลกๆอ่ะอืม
แต่เพื่อนแบบ อย่างที่บอกอะค่ะถามคำตอบคำ
ครับครับ
จนเขาสุดท้ายแบบอยู่ดีๆก็ร้องไห้ออกมา
เออ
เราบอกเฮ้ยเป็นอะไรทำไมต้องร้องไห้อะไรเงี้ย
ครับ
เป็นอะไรเยอะมากไหม แก คือเขาก็พูดบอกแก ฉันดีใจนะที่แกมาเป็นเพื่อนฉัน
อืม
ฉันรักแกมากนะ
โอ้ยเออ
เออ แล้วทีนี้เราก็ ทำไมแกพูดงี้วะ
เออแปลกเริ่มแปลกแล้วอะ
แล้วทีนี้ก็คือแบบ เพื่อนเขาอะค่ะคือเหมือนตรงนั้นมันจะเป็นเหมือนเป็นถังน้ำเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันจะค่อนข้างมีระดับคือเทิร์นขึ้นมาแล้วมันสูงอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
แล้วเหมือนมันปริ่มขอบอย่างเงี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เราก็ไม่คิดอะค่ะ
เฮ้ยลิต้า
ว่า จริงๆแล้วคือตอนนั้นคือเรารู้สึกว่า
เออ
คือด้วยความที่เขาเองเขาแบบ ด้วยอารมณ์อะ เราก็แบบว่า เฮ้ยแก ใจเย็นๆ
อืม
ปัญหามีทางออกนะอะไรเงี้ย มีอะไรให้เราช่วยไหมคือแบบเราก็จะพยายามช่วยเธอนะอะไรเงี้ย
ครับ
แกมันหมดทุกอย่างแล้วอะคือแบบเขาก็ร้องไห้แบบ
อืม
ร้องไห้เยอะมาก เราก็แบบเอ้ย ใจเย็นๆนะไม่มีอะไรแล้วคือเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างคืออยากชวนเพื่อนลงไปคือแบบ
เออเออเออ
เราคิดอย่างนี้แล้วอะคือแบบ
ลงลงข้างล่างเถอะเออลงข้างล่างดีกว่า
เฮ้ยอย่านะอะไรเงี้ยคือแบบ
ครับ
อย่าอย่างนี้นะอะไรเงี้ย คืออยู่ดีๆแบบเขาบอกฉันรักแกเพื่อน
อืม
ที่รักของฉันแล้วก็ดิ่งลงมาอย่างเงี้ยพี่
ฮะ อะไรนะ
คือเขาแบบ ทิ้งตัวลงมา
เขา
จากตึก
โอ
เออ้
ยเขาโดดลงมาเหรอ
ใช่แต่ว่าตรงนั้นคือมันเป็นหลังตึกแล้วมันมืดมากพี่เป้ หนูก็ไม่รู้ว่ามันไม่ได้ยินไม่ได้อะไรอะค่ะว่ามีเสียงมีอะไรอย่างเงี้ย
หมายถึง
ซึ่งเราเองแบบ อึ้งอึ้งไปอยู่หลายนาทีแล้วทีนี้ก็แบบ
โอ
พอ้ได้สติก็วิ่งลงมาแล้วก็มาหาพี่ยามข้างล่าง
ย
ใช่
เขาทิ้งตัวลงมาต่อหน้าต่อตาคุณริต้าเลยเหรอ
ใช่ แล้วทีนี้เราก็เหมือนแบบ
โอ้ยครับ อือหือ
พี่ยามช่วยหนูได้ไหมอะไรเงี้ยคือแบบ เราทั้งร้องไห้ทั้งแบบ เฮ้ย ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย เพื่อนข้างบนยังไม่รู้เรื่องเลย ใช่ แล้วเราก็แบบไม่ไหวแล้วคือแบบลุงก็บอกใจเย็นๆหนูใจเย็นๆอะไรเงี้ยค่ะ ซึ่ง เราเองเราเหมือนว่าเพื่อนเราอะ ดิ่งลงมาแล้วอะเราจะทำยังไงอะไรเงี้ย คือซึ่งเราเห็นคือ เรารู้แค่ว่าข้างหลังน่ะคือมันเป็นสวนเป็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เปเป็นต้นไม้ใหญ่
เออ
เขาอาจจะไปตกพลาดอะไรหรืออะไรเขาจะไม่เป็นอันตรายมากถ้าเราไปช่วยทันถูกไหมคะ
อือหือ อืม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 ครับ
อะฮะแล้วทีนี้ ก็เลยไปบอกเขาบอกว่าไปช่วยหาช่วยส่องไฟหรืออะไรก็ได้ไปเรียกตำรวจก็ได้เลย แล้วลุงเขาก็เหมือนทำหน้าแบบ งงๆแต่เขาก็ช่วยหนูไปช่วยริตาหา
อืม
ในข้างหลังอะค่ะซึ่ง
เออครับ
ตรงเนี้ยแปลกคือ เราส่องไฟจากจุดที่เราคิดว่าเขาน่าจะตกลงมา
อืม
มันไม่เห็น
ไม่เจอ
อือฮึ ใช่
เออ
แล้วทีนี้ก็คือ <clears throat> ขอโทษนะคะพี่เป้
ครับ ใจ
<laughs>
ใจเย็นใจเย็น
หายใจไม่ทันเลย
ใจเย็นฮะ
คือ เพื่อนนะคะก็คือเราก็คิดว่าเออ ทำยังไงดีก็เลยเหมือนต้องขึ้นไป ข้างบนแล้วก็ไปแจ้งกับเพื่อนในห้อง
อืม
เพื่อนในห้องเขาก็เหมือนต้องกระวีกระวายกันคือหมายถึงหาตำรวจหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยเรื่องใหญ่นะเออนี่อันนี้เรื่องใหญ่นะ
ใช่ใช่เพราะไม่ใช่แค่เราเห็นเพื่อน
ครับ อืม
แต่ว่าก็คือแบบไปหาตำรวจอะไรเงี้ยเขาบอกคุณเมากันหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
เราก็แบบว่าไม่ได้คือเราเองอะเราไม่ได้ดื่มเรารู้
เราไม่ได้กินอืม ครับ
เราไม่ได้เมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วทีนี้เขาก็มาตรวจดูแล้วเขาก็บอกว่า เดี๋ยวนะคือเขาก็แจ้งเราอะค่ะว่าเมื่ออาทิตย์ก่อนก็มีเคสนะ
อืม อืม
คือแบบว่าตึกเนี้ย
โอ้ยโอ้ย
เป็นผู้ชายตัวเล็กๆใช่ไหม
อืม
เราก็เลยบอกว่าใช่คนนี้ไหมคือเราก็ให้พี่ตำรวจอะค่ะเขาดู
ครับ
เขาบอกว่า คนเนี้ยแหละ
อืม
เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ใช่ ก่อนหน้านี้ ใช่ค่ะ
เออ
ซึ่งไม่ใช่ตอนนี้
อ้าว
เราก็งง ทั้งกลุ่มอะค่ะงงว่าเกิดอะไรขึ้นไม่มีใครรู้เรื่องเลย
งงฮะ
ซึ่งมันแค่อาทิตย์เดียว
เฮ้ย
เขาบอกว่าผู้ชายคนเนี้ยคือเขามาเป็นคนเก็บกู้เอง เพราะว่าต้องมีตำรวจมี คนชันสูตรมาใช่ไหมคะ
อืม
เขาก็บอกว่าคนนี้แหละ เขาจำได้เป็นเคสที่เขารับไว้
เฮ้ย
ซึ่งเราก็งงซึ่งตอนนั้นคือจะเช้าแล้วพี่เป้คือแบบหานานมาก
แล้วทุกคนที่มาในงานก็เห็นกันหมดอะนะ
ใช่แล้วทุกคนก็กลับขึ้นไปที่ห้องแล้วก็คือเห็นแก้ว ก็ยังวางแบบเต็มแก้วอยู่แล้วคือน้ำแข็งแค่ละลายอ่ะพี่เป้ล้นออกมาอย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ย
ใช่ แล้วเราก็แบบร้องไห้หนักมากเพราะว่าคือเขามาลาเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือแบบเขาอยากให้เรามาเห็น
โอ้
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ทุกคนก็แบบ ติดต่อไปกับครอบครัว
โอ้ย
ใช่
เท่ากับว่าอันนี้คือเรื่องราวทั้งหมดอะนะ
ใช่ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวเรา มาย้อนแล้วก็มาสรุปเรื่องนี้กันคุณริต้า โอ้ยผมกำลังช็อกอยู่ เขา เสียชีวิตมาแล้ว
อือฮึ
หนึ่งอาทิตย์
หนึ่งอาทิตย์
นั่นก็แปลว่าใน
ใช่ค่ะ 7 วันพอดี
ภายในหนึ่งอาทิตย์ที่เขาเสียชีวิตอะเพื่อนๆทุกคนไม่รู้เลยว่าเพื่อนคนเนี้ย
อือฮึ
เสียมาก่อน
ไม่ทราบเลยใช่ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวของเขาด้วยเหรอไม่รู้เหมือนกันด้วยเหรอ
ครอบครัวเขาอะค่ะเขาจัดงาน
อ๋อ
เขาบอกว่าเขา สวดไปอภิธรรมไป3 คืน
หุยนั่นก็แปลว่า
แล้วก็ได้ทำ
นั่นก็แปลว่าคุณริต้าติดต่อไปครอบที่ครอบครัวเขาแล้วครอบครัวเขาตอบกลับมาว่าตอนเนี้ย
อือฮึ
สวดอภิธรรมเสร็จไปเรียบร้อยแล้วเงี้ยเหรอ
ไม่ค่ะคือพวกเราอะค่ะรู้จักบ้านเพื่อนคนนี้
อ่า
ก็ไปหาถึงที่บ้าน
อ๋อไปถึงที่บ้านเลย
ซึ่งเราก็เห็น ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ซึ่งเขาก็เป็นกระดูกแล้ว คือได้
โอ้โหเฮ้ย
ทำการพิธีเผาเรียบร้อยแล้ว ใช่
อื้อหือเฮ้ยช็อกว่ะ
อือฮึ
เขามาทำ
ทุกคนช็อกหมดค่ะใช่
โอ้โหแล้วคุณริต้าเป็นคนที่เห็นคนเดียวอ่ะ
เห็นทุกคนค่ะจริงๆแต่ว่าพี่
หมายถึงตอนที่กระโดดอะหมายถึง
ลุงยามเขาไม่เห็น
ตอนที่กระโดดไงหมายถึงตอนที่เขาทิ้งตัวลงมา
คนเดียว อ๋อที่กระโดดใช่ค่ะคนเดียว
อืมอืม โอ้ยถ้าเป็นเหตุการณ์นั้นพี่กำลังนึกว่าถ้าเป็นตัวพี่อะ คุยกันอยู่อะแล้วเพื่อนเออพูดอะไรอะไรแบบเนี้ยซึ่งเราก็คิดอยู่ในใจแล้วว่าเฮ้ย มันจะคิดกระโดดแล้วเปล่าวะเพราะพูดจาไม่ค่อยดีเลยอะเราก็พยายามพาเขาอะลงมาจาก ตรงนั้นน่ะแต่ยังไม่ทันอะไรเลยเขาโอ้โหเขาทำในสิ่งที่เราคิดอะ
อืม
เฮ้ยอันเนี้ยช็อกนะ
ใช่ คือตัวเขาเองเขามีปัญหาเรื่องเขาติดโรคด้วยค่ะ แล้วก็
อ๋อน่าจะมีโรคประจำตัว
โดนแฟนทิ้งด้วย ไม่ไม่ค่ะพี่เป้เขาติดโรคมาจากแฟนเขา แล้วแฟนเขาก็ทิ้งเขาไป
อ๋อ โรคที่เรารู้กันอยู่นะ
ใช่แล้วเขาก็คิดอะไรไม่ได้ ใช่ อืม
โอ้ย อื้อหือนี่ก็เป็นการสูญเสียเพื่อนที่ เขามาทำให้เราเห็นว่าเขาเสียยังไง โอ้ยคุณริต้าน่ากลัวมากเลยอะตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
มันน่ากลัวตรงที่ว่าน่ากลัวตรงที่เพื่อนของเราอะเพื่อนรักของเราอะมาทำแบบเนี้ยให้เราเห็นน่ะแล้วทุกคนเห็นกันหมดในงานนะ มาในงานเห็นกันหมดว่าเขามาจริงๆอะนะไม่ได้
ค่ะ
คุณริต้าไม่ได้เห็นคนเดียวแล้วลุงรปภคนนั้นน่ะ
อือหือ
ที่คุณริต้าบอกว่าเขามองแปลกๆเขามองเข้ามาในรถอะ อันนั้นน่ะ ยังไง
เขา คือเขาไม่เห็นคือเรื่องของเรื่องอ่ะเขามาให้ริตาไปรับด้านหน้าเพราะว่า
อืม
ในสถานที่ตรงนั้นน่ะมีศาลพระพรหมอยู่เหมือนเจ้าที่อยู่อะค่ะ
อ๋อ
เขาเข้ามาไม่ได้
นั่นก็แปลว่าลุงยามคนนั้นไม่ได้เห็นเพื่อนเราที่เข้ามาเห็นเราคนเดียวแน่นอน ใช่ไหม
เห็นเราคนเดียวเห็นเราคุยตลอดทางอะค่ะ
นั่นไง เออเขาถึงมองแปลกๆไงพี่ก็ว่าแล้ว
ใช่
โอ้ยอันนี้ก็ เอยขอแสดงความเสียใจย้อนหลังให้คุณริต้านะ
ค่ะ
ช็อกอะผม
คิดว่ามัน3 ปีแล้ว <laughs> แต่ก็ยังแบบ
ใช่ต่อให้กี่โหยเรื่องนี้ต่อให้ กี่ปี10 ปีหรือตลอดชีวิตเลยอะผมกล้าการันตีได้เลยถ้าเป็นเพื่อนรักเรานะหรือเป็นใครก็แล้วแต่มาทำเหตุการณ์แบบเนี้ย
อืม
ให้เห็นน่ะโอ้ยมันไม่ลืมหรอกครับคุณริต้า มันจำฝังใจฮะเรื่องนี้
ค่ะ อืม
อืมนะฮะนั่นก็เป็น
เข้าใจค่ะ
ผมว่าน่าเขาน่าจะคิด มันเป็นความคิดของเขานะแต่จริงแล้วมันน่าจะมีทางออกที่ดีกว่านี้ แต่
อืม
เข้าใจถึงอารมณ์ของคนที่มันเป็นอย่างนั้นนะฮะ
เขาเป็นโรคซึมเศร้าด้วยค่ะใช่
ใช่ แล้วก็ โอ้ยไม่มีใครมาปลอบใจเขาเลยหรือว่าให้กำลังใจเขาเลยนะฮะซึ่งคุณริต้าอาจจะไปให้กำลังใจเขาที่มันสายเกินไปแล้วไง
ใช่ค่ะ ใช่
อืม โอ้โฮอย่างที่ผมเคย
<chuckles>
บอกกับเพื่อนๆทุกคนนะครับ คนที่ใกล้ตัวพยายามสังเกตเขาให้ดีว่าเขามีพฤติกรรมแบบเนี้ยพูดจาอะไรแปลกๆโพสต์อะไรแปลกๆนะฮะ
ค่ะ
เราคิดเอาไว้ก่อนเลยว่าเขาต้องคิดไม่ดีอะให้เราชวนเขาคุยชวนเขาไปเที่ยวชวนเขาไปทำบุญหรือชวนเขาไปไหนนะพยายามสักนิดหนึ่งเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่า
ค่ะ
คนแบบเนี้ยเขามีปัญหาแล้วเขาคิดอะไรที่มัน ร้ายแรงที่มันน่ากลัวแบบเนี้ยอยู่หรือเปล่าถ้าเราไปชวนเขาทำบุญหรือชวนเขาไปเที่ยวชวนเขาอะไรเรื่อยๆเงี้ยเขาอาจจะมี
อืมใช่ค่ะ
การเปลี่ยนความคิดก็ได้ใครจะไปรู้ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่
ผมคิดว่าถ้าคุณริต้าก่อนหน้านั้นสักหนึ่งอาทิตย์นะ มีโอกาสได้คุยกับเพื่อนคนเนี้ยผมว่าเรื่องนี้อาจจะไม่เกิดขึ้น
อือฮึ
น่า
อ๋อค่ะใช่ค่ะ
จะ
เราก็คิดเหมือนแบบ
อืม
ก็โทษตัวเองไหมก็คิดว่ามันช้าเกินไป หรือเปล่าที่เราติดต่อเพื่อนคนนี้ไปอะไรเงี้ย
อื
ด้วย
ม อ้ายนะ
แต่ก็คือเขาก็ไม่ได้ให้โทษตัวเองอะนะคะเพราะว่ามันเป็น เหมือนช่วงเวลาที่ เขาตัดสินใจรวดเร็วอะค่ะโดยที่
ครับ
เราก็ไม่คำนึงคิดว่าเขาจะทำอย่างนี้
ใครก็ไม่คาดคิดนะฮะ
ด้วย
โอ้ย
ใช่ค่ะ
นะฮะ โอเคเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่กระทบกระเทือนจิตใจของคุณริต้าแล้วก็ผมคิดว่าเรื่องเนี้ยนะถ้าเป็นใคร ผมว่ารับไม่ได้ ไม่มีใครรับได้หรอกฮะ
ก็อยากจะ เขาเรียกอะไรคะให้เป็นข้อคิดเนาะ
อืม
แล้วก็ อย่างน้อยคือถ้ามีคนรอบข้างอะค่ะที่เขาเป็นโรคซึมเศร้าอะอย่างล่าสุดก็ได้เห็นข่าวของ คุณไมเคิลภูผาด
อืม
ที่เขาก็ ตัดสินใจ ฆ่าชีวิตตัวเองอะค่ะก็เลยนึกถึงเรื่องนี้ขึ้นมาด้วย
อืม ครับ
เลยอยากนำมาเล่าอีก
นะ โอ
เป็นอีกประเด็นหนึ่งอะนะคะที่
ครับได้ฮะ
อยากให้ทุกคนคิดเยอะๆค่ะ
โอเคครับแล้วก็ขอบคุณมากคุณริต้าแล้วก็ขอบคุณริต้าที่
ค่ะ
ใจกล้ามากนะผมต้องใช้คำว่ากล้ามากที่เอาเรื่องนี้มาเล่าให้พวกเราฟังให้ฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องที่
<chuckles>
อุทาหรณ์สอนใจแล้วก็เป็นคติ ข้อคิดดีๆนะฮะ นะครับ นะฮะแล้วก็ขอแสดงความเสียใจย้อนหลังอีกครั้งหนึ่งคุณริต้า
ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
โอ เคงั้นก็รบกวนคุณริต้าเท่านี้นะขอบคุณมากครับ
จ้าได้ค่ะ
ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
ขอบคุณมากนะคะ เช่นกันนะคะพี่เป้
โอเคครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ